นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองครับผมวันนี้จะเจอกับฟิออเรนติน่าทั้งสองทีมครับผมเป็นทีมที่ไร้พ่ายในศึกคลับกระชับมิตรเลยกระชับมิตรสโมสรนั่นเองครับผมนิวคาสเซิลก็ผมถึงจะมีสะดุดบ้างเป็นครั้งคราวแต่อย่าลืมครับผมว่านิวคาสเซิลตอนนี้เริ่มเข้าที่และเริ่มเข้าระบบแล้วส่วนทางด้านฟิออเรนติน่ายังเป็นทีมที่นะครับผมบอกเลยว่ามันยิงเยอะมากๆก็ได้อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าอิตาลีถ้าเจอทีมต่างดิวิชั่นเนี่ยมันจะยิงเยอะมากๆแต่ จำที่เพื่อนๆเคยโดนได้ไหมอย่างลาซิโอเนี่ยที่เจอกับทางด้านอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ยบอลอิตาลีช่วงนี้ผมถ้าไปเจอทีมที่มีระดับสูงมากอย่างทีมจากอังกฤษเนี่ยมันยังผ่านไม่ได้มันเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมผมยังมองว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับผมพร้อมเจอกับฟิออเรนติน่าแล้ววันนี้ฟิออเรนติน่าเตรียมตัวแพ้ได้เลยครับแล้ววันนี้ครับผมเลือกที่ทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและติดสกอร์สูงได้ซื้อที่ค่าเฉลี่ยสามเม็ดเป็นอย่างต่ำขึ้นไปครับผมแต่วันนี้หนึ่งลูกมาแน่รอแค่เม็ดสองสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวันนี้ติดสกอร์สูงครับและเพื่อนๆไหนสนใจเข้าร่วมกลุ่มวิเคราะห์ผู้คุยกีฬาอย่าลืมแอดไลน์มาแอดกูรูสปอร์ตวีหนึ่งครับ